ครับขอสวัสดีครับทาง เอฟ ซี ช่องถ่ายโนนสูงพาทัวร์นะฮะ ยังติดการพูดคำว่าถ่ายรถไฟไปแล้วกับเฟยอยู่ไหม <laughs> เพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องกลับมาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมาดูขบวนห้าสองศูนย์กันนะฮะ หยุดรับกรฟที่ชุมทางบัวใหญ่นะสัญญาณนี่เสียอีกแล้ว เสียแต่เช้าจะหลดเย็นไม่ซ่อมอีก เรียกว่าเรียกช่างแล้วช่างไม่มาแล้วเพื่อน เอ่อหัวรถจาก ที พี ไอ ไม่ทราบหมายเลขฮะ เดี๋ยวแล้วห้าหนึ่งเก้าผ่านไปตอนไหนนี่
เมื่อคืน เมื่อวานตอนเย็นเมื่อคืน
ห้าสองศูนย์นี้ต้นทางปลายทางที่ไหนรู้สึก ห้าสองศูนย์ต้นทางปลายทางที่ไหน
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง กี่บทตกันละนี่ เดี๋ยวไปดูใกล้รถจักรกันสักหน่อยนะฮะ เส้นเร็วแท้ ว้าว <laughs> รถจักร ที พี ไอ นี่แรงม้าดีมากนะ ท้ายหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้า น่านไง ห้าหนึ่งเจ็ดมาแล้วนะ ไม่รับกรฟด้วยนะ เดี๋ยวตัดไปตอนนี้ห้าหนึ่งเจ็ดเข้าดีกว่านะ ดูนะขบวนห้าสองศูนย์สวนกับห้าหนึ่งเจ็ดก่อนเข้าบัวใหญ่เนี่ย ทำหายากเหมือนกันนะฮะ วิ่งเร็วอยู่นั่นน่ะเสียงเร่งเครื่องมาเลย ควันใสน่ารักน่ารัก เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ท้ายบหห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดนะบห
ตั๋วแล้ว โปรดไปหาซื้อตั๋วได้ที่เครื่องพิมพ์ตั๋วหมายเลข
ไปแล้วครับภาคบนห้าหนึ่งเจ็ดเจอใหม่คลิปหน้าครับลาก่อนสวัสดีครับ
ไทย